ทีวีดาวเทียม ซีแซด Vision ข่าวไทย ไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนําสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน
สวนนงนุชเนรมิตสวนมิตรภาพในสถานทูตเบลเยียม Friendship Garden สวนที่ สิบ เป็นของขวัญปีใหม่ นายกัมพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา ได้นำทีมจัดสวนมากกว่า หนึ่งร้อย คน เข้าปรับปรุงภูมิทัศน์สวนมิตรภาพ สถานที่พักเอกอัครราชทูตเบลเยียมประจำประเทศไทย เลขที่ สี่สิบสี่ ถนนสาทร หก แขวงสีลม เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยเบลเยียม โดยมีพณท่านซีบิล เดอ การ์ทิเย่ดีฟ เอกอัครราชทูตเบลเยียมประจำประเทศไทย พร้อมด้วยนายบีนอย คู่สมรส ร่วมให้การต้อนรับ พร้อมอำนวยความสะดวกให้กับทางสวนนงนุชพัทยา นายกัมพลตันสัจจากล่าวว่า ทางสวนนงนุชพัทยาจึงเข้าเนรมิตสวนแห่งมิตรภาพ เป็นของขวัญในช่วงปีใหม่ ทั้งนี้สวนนงนุชพัทยาได้นำอุปกรณ์และนักจัดสวน นำต้นไม้นับพันต้นเข้าปรับภูมิทัศน์ สำหรับการปรับปรุงครั้งนี้ เป็นหนึ่งในแนวคิด Friendship Garden สวนนี้เป็นสวนที่ สิบ ที่เข้าปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ โดยได้นำอุปกรณ์และนักจัดสวน พร้อมนำต้นไม้นับพันต้น มูลค่านับล้าน เข้าปรับภูมิทัศน์สถานที่พักเอกอัครราชทูตเบลเยียมประจำประเทศไทยสำหรับการปรับปรุงภูมิทัศน์ในครั้งนี้ เป็นหนึ่งในแนวคิด Friendship Garden ส่วนนี้เป็นส่วนที่ สิบ ที่เข้าปรับปรุงภูมิทัศน์ โดยการจัดสวนครั้งนี้ทางด้านนายบีนอย คู่สมรส ซึ่งก็เป็นนักจัดสวนจากประเทศเบลเยียม ได้พูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิด ในการออกแบบสวน Friendship Garden ในครั้งนี้ด้วย สำหรับสวนนงนุชพัทยาได้จัดสวนตามสถานทูตมาแล้ว เก้า สวน เก้า สถานทูต โดยสวนนี้เป็นสวนที่ สิบ และเป็นสวนที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับสวนที่สวนนงนุชไปจัดทั้งสิ้น สิบ สถานทูตได้แก่ หนึ่ง สถานทูตอินโดนีเซีย สอง สถานทูตภูฏาน สาม สถานทูตปากีสถาน สี่ สถานทูตฝรั่งเศส ห้า สถานทูตลาว หก สถานทูตเนปาล เจ็ด สถานทูตกัมพูชา แปด สถานทูตพม่า เก้า สถานทูตรัสเซีย และ สิบ สถานทูตเบลเยียม
ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ว่าสถานทูตหลายแห่งเนี่ยให้โอกาสผมมาทำสวน ให้แก่สถานทูตของเขา ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ที่ ที่เราภูมิใจมากครับผมในฐานะเป็นสวน ไทยแห่งหนึ่งที่หนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลกแล้วเนี่ยเราก็อยากจะ ตอบแทนอันนี้เป็นไม้ของสวนนงนุชเองทุกอย่าง ครับผมก็ยังจะคงทำต่อไปนะครับในนามของสวนมิตรภาพ ระหว่างคนไทยของ และประเทศอื่นๆอย่างเช่นครั้งนี้ก็ประเทศเบลเยียมเขาแหละครับ
Um, I mean, first, uh, I think this garden is a symbol <laughs> um, of uh, of a lot of things, I, actually, because this house is a heritage uh, that we, as Belgium, have tried to maintain for now more than a century. And now with this new partnership, we we give it also, you know, this space to, to the garden. So we are very uh, happy, very thankful also uh, for uh, for the support we have received, an amazing support we have received today to uh, to create, uh, but also maintain uh, this place, which is a, a, a very special place in the middle of Bangkok.
Mm, so we
<laughs>
Okay.
Amazing.
<laughs>
<laughs>
Okay, thank you very much.
ในการ
Yes, I, I told my husband now we have to put, you know, some uh, things for the park.
If you have special occasion come up, let us know. We can come to arrange the flowers.
ทีวีดาวเทียม ซี แซด Vision ข่าวไทย ไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนําสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน